วันนี้สิกินแกงเส้นได้ไหมเนี่ยพี่น้อง นี่ นี่ ใส่ถั่วงอก ต้นหอม พริกเผา เดี๋ยวพี่ใส่พริกเผา พริกเผานี่ก็ทำเองนะจ๊ะ เนี่ย พริกเผาทำเอง โอ้ย ลูกชายหล่าพวมลงมา แล้วก็ใส่อันกระเทียมเจียว ทำเองเช่นกันจ้า
ข้าวปุ้นแล้วก็แกงเส้น
นี่ ขนมจีนแล้วก็
แกงเส้นมีข้าวปุ้น
แกงเส้นมีข้าวปุ้นพร้อม นี่กระเทียมเจียวเฮ็ดเองเด้อจ้า ทุกอย่างทำเองนะคะ ยกเว้นพริก
ซื้อ
พริก
แต่เผ็ด
พริกขั่วนี่เผ็ด เดี๋ยวพริก
ไผบ่กิน
อันนี้ซื้อมาจากอุดร ซื้อมาจากบ้านเสียงพวกนี้ค่ะ ซื้อมาจากตลาดบ้านเสียง เพราะว่ามักบักพริกบ้านเสียงมันเผ็ด
ไผกินเผ็ดบ่ได้ไห้แท้
มันเผ็ด กรุงเทพฯมันบ่ค่อยเผ็ด ไปเมืองอุดรยามใดซื้อมาโลด แล้วก็มาอัดช่องฟรีซไว้
เบิดเท่าเป็นโล
ซื้อมาทีละกิโล
เบิด
บักนาวนี่ก็ปลูกเองนะจ๊ะ ที่อุดรค่ะ
ออร์แกนิก
เด็ดมากิน
มะนาวออร์แกนิก น้ำหลายๆ ส้มหอมดีดี
มะนาวไอ้นั่น เขาเรียกมะนาวอะไรนะ มะนาวแป้นอะไรนะ
มะนาวไร้เม็ด
ไม่ใช่ บักนาวอัน
แป้นพิจิตรเหรอ
แป้นพิจิตร ซื้อมาจากสวนผู้ว่าอำนาจ ตั้งแต่ต้นน้อยๆ มาปลูกแล้วไง ใส่น้ำตาลนิดหน่อย หมักเปรี้ยว ซีอิ๊วขาว
นอกคือเกียว
หืม
ไอเกียว
นี่ มาเด้อพี่น้องเลย ต้มไว้หม้อใหญ่หนึ่ง
ฮะ
เปิดไฟแล้วก็ใส่ใหม่
เอาส้อมตักสิ มันอยู่ข้างล่างมั้ง
ใส่อยู่สองห่อ เอาใส่ใหม่อีก ใช่ ถ้าต้มมากมันอืด เอานี่ใส่
เราไปก็กิน
หลายอยู่เด้
อืมกิน
พริกเผาใส่กัน บ่เผ็ด พริกเผาใส่เจียวกระเทียมเจียว พริกผงในการพริกคั่วนี่ก็ซื้อมาจากอุดรเนี่ยค่ะเนี่ยเผ็ดเผ็ดจากตลาดบ้านเซียงเนี่ย ซื้อมาทีละโล2 โล เจ้ากลางๆตลาดนั่นละอันที่ขายอัน อิหยัง
ดอกบัว
ไอ้ดอกบัวทอดนี่แหม่ เอ้ยหยังก็เอ้ยวิไลอ๋อ
มัก
ซื้อมาจากบ้านเซียงกินกรุงเทพมันบ่เผ็ดมันบ่สะใจ
เรียกปีว่าบอกเหม็นเด้อ อ๋อ
คั่วใหม่ๆเนาะ
อืม
มันก็มันอื่นไง
ต้องใส่ละ
อืม
มันอยู่ข้าง
มันได้ไหมกินน้ำกัน
ไปตักแล้ว มันอยู่นี่
เดี๋ยวไปตั้งไฟแล้วก็ใส่ใหม่
สีขาวนี่
คือคนนั่งนี้เจ้ากับปู
โอ้ยนั่งค้างตรงนี้
อืมลืมใส่อันนี้ ใส่พริกไทย
นั่งตรงนี้บ้า ขยับ
กวนกัน
ผีเพชรด้วย
ใส่ตรงนี้แล้ว
เช่นร่อนใส่ฝืนมันบ่อืดเลยเนาะ
อืม
อันนี้คืออะไร
กระเทียม พริก
เจียวเจียวพริกเผานี่ไงนี่ก็ใช่ เดี๋ยวจะเอารวมกันอยู่ ทำไว้ไง
สอง
เราไม่ต้องทำหลายครั้งนะ
อะไร
พริกเผานี่ได้ยังไงกับเฮ็ดอง
อืม เผ็ดมากนะ ค่อยใส่เลย
เผ็ด เมื่อยำไหนแม่ซื้อมากินยำนั้น แม่มักมันเผ็ดดีเผ็ดแล้วหอม
อืม
แซ่บ
เผ็ดลาบแห้งแซ่บ
เวลาเผ็ดก้อยก็แซ่บ แต่พริกกรุงเทพเป็นอย่างคือบอกเผ็ดคือบ้านเฮา
จัก เอาพริกอย่างมากกว่าบ่ หรือเขากินเผ็ดเกินกับบ่รู้
บ่รู้
งาม
หั่นให้มันก่อนละ น้ำแบบนี้หมด
พริกไทยก็หอม
อร่อย
ขนมจีนไม่กินมื้ออื่นเหรอ
ไม่กินวันนี้ก็ได้ให้แกกิน
มือเดียว เราคือจะกินต่อ
ไม่ไหวแล้วแม่
ขนมจีนก็แซ่บได้มันน้ำกะทิมันดี
ปลาทูเหรอ
อืม
อืม
ปลาทูตัวใหญ่ๆมาจากแม่กลอง
อืม
ซิมอยู่แซ่บอยู่
ก็ มันต้องเฮ็ดข้นๆ
อืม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 
ปลาทูโลนึงนะ
เออ อยากสดแกงเส้นนะ
แล้วก็เฮ็ดข้นๆ
แกงเส้นนี้อร่อยมาก อืม
อันนี้จะมีแคบหมูด้วยนี่
อืม ว้าว
พริกมันเผ็ดดีแม่มัก ซื้อมาจากบ้านเขาพุ่นละ เผ็ด
เฮ้ยบ่มีอย่างเบิกซ้ำ
เปื่อยพอดีเนาะ
อืม
อืม อิ่มแล้วเหมือนกัน ขอลาขอบ๊ายบาย ขนมจีนหนึ่งจาน แกงเจนหนึ่งถ้วย
แม่กินขนมจีนด้วยเหรอ
ฮะ
แม่กินขนมจีนด้วยเหรอ
อืม ก็กินนิดๆหน่อยๆ